มีปืน
ครบแล้วเฮียครบแล้วเฮีย
มีปืนพกหัว มีปืนพกหัวครับ
เอาตัวเช่าตัวเช่าตัวเช่า
ไอ้เซิร์ฟมันต้องเซิร์ฟเวอร์อะไรวะ
5G
โอ้ไร้สาระ
เชื่อผมดิพี่ นะผมนะผมตัวเช่านะผมเว้ยเอาดิตัวเช่าเนี่ย
เฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ
ตามมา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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เปิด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 ไปเลย
ไอ้โบ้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 เอา
เริ่มระเบิดอยู่ในห้องครับ
ไม่ได้ระเบิดอยู่ในห้องไม่ใช่ระเบิดน้องไอ้แจ็คกี้แจ็คกี้เปโร่
แล้วพวกเลยเอาดิเอาดิพอแล้ว
แตก
ไป ไม่สักอย่างเลยเหี้ยได้ป่ะ ดูผมก็ดูกลับ ไอ้นั่นบอกว่าผมยิงตายไหมไอ้ข้างบนมันบอกว่า
ไอ้ตัวเมื่อกี้มันโดไปปืนโมโหผมดูคลิปไง
ไอ้เหี้ยไม่ก้มก่อนเพื่อนเลย
ปกติผมไม่ตีใครไงเล่นกัน2-3 คน
ฮะ
ครับ
ไอ้เหี้ยมันตัวเสือกไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเจ๊ไอ้เหี้ยไอ้เจเล่ตัวเสือกไอ้เหี้ย
ไอ้เจเล่เขมรมึงเลิกยุยงเรื่องแม่เย็ด
ยุคนนั้นคนนี้ยุให้เขาผิดกันเนี่ย
เรื่องเขาจบไปนานแล้วไอ้ปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยมันแซะไอ้เหี้ยนี่
โอ้ตึงสมชื่อ
เสือกไอ้เหี้ย
มันแผลเหี้ยอะไรไม่กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้เหี้ยอะไรมันไม่รู้
ลองด่าพ่อมันดิตอนนั้นกูด่าพ่อมันบอกว่าจี้ปมกูเหรอไอ้เหี้ยด่าพ่อมัน
แต่ว่าเจอควักหลักฐานเด็กแอดเด็กเหี้ยอะไรตอนนั้นนะนานแล้ว หายเลย
เดี๋ยวดูมันวิ่งฝั่งนู้นดิเสีย เห็นป่ะ นู่นเห็นไหมน่ะ เดินเมื่อกี้ น่าจะไปเที่ยวอะไรไปแหละแต่อีกคนนึงขายคอมไปแล้ว
โก้
เออไอ้กูขายคอม ว่ามันจะไปย้ายหอมันจะอยู่ นี่มันติดไฟไม่ได้ อันนี้ก็เล่นเก่ง ครบทุกตัว
ผมเคยเล่นกับเขาอยู่อะ
ใช่ตัวนี้ไหมพูดถูกไหมนะตัวนี้ไหมนะ ใช่
ยิงพกกันดิ
ปากบอกไม่รักแต่คิดถึง
โอ้ตาย
โแรง
บวกห้า
สวย แต่ใครหัวตี้ตี้มาเนี่ย
บอกตี้ดิไอ้ เลิฟหี
ตี้หน่อยครับตี้หน่อยครับ
เลิฟหีที่ไหนบอกไปดิ
ฮะชื่ออะไรนะ
ตี้หน่อยครับ
เลิฟหี
ไอ้เหี้ยมันไม่ตี้นะ14กับ15 15ด้วย
พี่เกียร์ดิเลยพี่
15
พี่ เกียร์กลาหัวตัวเองหน่อย พี่ว่าตัวเองทำถูกแล้วเฮ้ย
ฉันเลยเลือกที่จะถอยมากกว่าปล่อยให้ใจมันช้ำรักเหลือเกิน ลงเหลือเกินแต่ไปด้วยกันไม่ได้ เศร้าเหลือเกิน โดดเดี่ยวเหลือเกิน
ถ้ามึงรักกูอ่ะมึงไม่ทำกับกูอย่างนี้หรอก มึงทำทำไมวะ
มาไปแล้วมาไปแล้ว
ขอโทษที่คิดกลับไป เธอคงรำคาญสุดหัวใจ ก็คนมันคิดถึงขอโทษ ก็คนมันคิดถึงขอโทษจริง
เอาเตรียมดิ แตก
เรื่องทั้งหมดเป็นไงกันแน่ฉันไปอยู่แล้วเธอไม่ต้องแช่งไม่เข้าใจทำไมมันแย่แล้วกับมีเธอเป็นแฟนคนแรกอยากจะไปจนออกอาการรู้ว่าเขาดีก็พูดอยู่นั่นความรักฉันค่อนข้างจะยาวแต่ความจำเธอเหมือนจะสั้นอยากจะไปก็ไปชีวิตมันเป็นของเธอฉันจะไม่อธิบายเธอจะเอายังไงก็เชิญไม่มีทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากองหรอก
มันไม่ตายเหี้ย
มีแค่เพียงแต่ใจทั้งนู้นนทางออกได้ไปจากฉันได้ไกลจากฉันเธอคงจะไม่เหงายินดีด้วยนะที่เธอได้รักได้นอนอยู่กับเขาฉันจะไม่ยื้อฉันจะไม่ฝืนฉันจะไม่ดึงเธอไว้ต้องจบแบบนี้ต้องเจ็บแบบนี้มันสาแก่ใจฉันรู้เข้าใจหรือยัง
แบบนี้จะรอดปะเนาะ
อธิบายยังไงเธอก็ไม่ฟัง
ไปแล้ว
หัวใจของฉันไม่เหลืออะไรพัง ตอบฉันได้ไหมมันสาแก่ใจหรือยัง การมีฉันอยู่ในชีวิตเธอคงลำบากใจแต่ละคำที่พูดออกมาเหมือนคนที่อยากไป ถ้าเกิดวันหนึ่งในฉันไม่ตามหลังก็แปลว่าหลังจากนี้เธอกับฉันเราคงต้องขาดกัน ฉันจะไม่ดึงเธอไว้อีกแล้ว สิ้นสุดคำว่ารักที่มีให้แล้
นะครับ
ว แล้วแต่เธอจะจำแล้วแต่เธอจะฟัง แล้วแต่เธอจะคิดและก็แล้วแต่เธอจะทำตอนสุดท้ายคนที่รักคือคนที่เจ็บช้ำกำแพงแห่งความคิดถึงมันสูง11ชั้น
ขาดไป2 คนครับเฮีย
มันไม่มีทางทำลายความเจ็บนั้น ตกอยู่ในภวังค์กลางวันไปเจ็ดฟ้า มันไม่มีแม่
ไม่เป็นไร
อาที่ครับเล่นเจ็ดครับ
คนหนึ่งอ่ะ
เจ็ดครับ
เต้เต้เต้
ไม่ได้มีเพียงแค่พูดจา แต่เธอคิดอะไรแค่พูดมา
ผมไม่ที่